โอเคครับ สวัสดีกันอีกครั้งนึงนะ อยู่กับผมนะฮะโรบินฮูดครับ แล้วก็อยู่กับคุณแจ็คนะฮะขอเสียงนะฮะ
สวัสดีครับ
เออ โอเคนะ วันนี้ก็มาสอนสร้างเว็บไซต์นะ แบบฟรีอะเว็บไซต์ฟรีอะตอนแรกก็เปิด เออ Google มาเลยฮะ แล้วก็เขียนเว็บไซต์เข้าไปอะเดี๋ยวเว็บไซต์นี่เดี๋ยวผมเอาไว้ให้แล้วกันอะ b t h dot c c อะเออ แล้วก็พอมาถึงหน้า มันจะมีหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมก็ไปที่สร้างเว็บบอร์ดครับ อันนี้ก็คุณก็อ่านไปเลยนะปาปาปาแต่ผมก็อ่านมาแล้วนะอันนี้ก็กดไลค์ไปด้วยนะ มันจะถ้าเกิดกดไลค์มันจะไปให้อัตโนมัตินะ หรือว่าถ้าเกิดคุณกดไลค์ไปแล้ว แล้วคุณสร้างเว็บหนึ่งไปแล้วใช่ไหมแล้วคุณอยากสร้างเว็บใหม่ก็มากดตรงนี้ ชื่อเว็บบอร์ดนะครับ ชื่อเว็บบอร์ดก็คือ สมมุตินะ เวลาคุณเข้าเว็บบอร์ด คุณจะจำได้ง่ายเลยแบบของผมละ ผมจะเป็น Robin Hood ที วี นะ นะ มันก็จะ .bth.cc ให้เลยนะอ่ะเรื่องหมวดหมู่นะฮะ ผมผมเป็นเอ่อบันเทิงวาไรตี้นะกัน มันมีเกมด้วยนี่หว่าตอนนั้นช่างมันนะ เออ แล้วก็ผู้ใช้งานก็คือ S รหัสอะที่เราจะเข้าเป็นแบบผู้ใช้งานอะเออนะฮะ ก็รหัสอะไรเดี๋ยวเออ อันนี้ละคุณจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะผมผมเป็นแอดมินนะ โอเค อ่า รหัสผ่านฮะ แล้วก็คือรหัสผ่านเวลาเข้า เข้า เข้าตัวแอดมินอะเออ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแอดมิน อ่า บี เอช แล้วกันฮะ แต่ผมว่าแอดมินง่ายสุดละ เออ ก็เป็นแอดมินนะ ตัวใหญ่ เวลาพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะ อ่า แล้วก็รหัสผ่านนะ อันนี้แล้วแต่คุณนะอีเมลนะครับ ก็คือมันต้องเป็นอีเมลจริงเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าเราต้องเอาไปยืนยันในเอ่อ Hotmail นะ อ่ะเอาอะไรไปก็ได้ อันนี้ก็พิมพ์เป็นเลขไทยนะ อ่ะ เนี่ย ทีเนี้ยมันจะมีเลขศูนย์นะ ก็คือเลขศูนย์เนี่ย ผมพิมพ์เท่าไหร่ก็พิมพ์ไม่ได้สักทีเลขศูนย์นะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่มีศูนย์ไทยนะ เออ ข้างนั้นก็เรา เราก็เขียนมั่วๆไปก่อนแบะๆอ่ะ แล้วมันจะเป็นอย่างงี้นะฮะแล้วก็เออกลับไปไหมพยายามออนที่มันไม่มีเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเอานี่ไงเว็บบอร์ดเกม แต่ผมจะเอาเป็นมันเป็นวาลิตี้นะ อ่ะ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านอีเมล เอ๊ะ อ่ะ อ่ะ สอง สอง เจ็ดอยู่ไหน เจ็ด เจ็ด เก้า หกสามนะฮะ อืม เรียบร้อย ตกลงไป อ่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็ไปอีเมลเราเลย Hotmail นะ อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาบอกนะฮะ คุณแจ็คเขาจะขายรหัสต่อนะฮะ ยศสองดอกกี่ขีดวะแจ็ค
สามครับ
เออ สองดอกสามจุด สามจุดใช่ไหมเออ ก็มีบาเลตใช่ไหมเจเทค
อ่าฮะ
สองควง สไนเขียว อะไรอีก พูดเลย
F เอ่อ เอ่อ อะไรวะ เอ เค ยิงระเบิดครับ แล้วก็พกก็มีก๊อก แต่ว่าไม่มีพกยูซี่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
มีพกยิงระเบิดอะ
User.
โอเคฮะ เมื่อกี้เกิดเหตุข้องบางประการนะ แล้วมาที่อีเมลขยะนะฮะ แล้วก็มาอันแรกเลย แล้วก็คลิกอันนี้นะฮะ ลิงก์นี้นะฮะ แล้วก็เออตกลงไป แล้วก็ปิดไปเลย อ่ะ เขาจะมาแบบนี้นะ อ่ะ ชื่อไปใช้ไป แอดมิน จะจำนะ อ่ะ เรียบร้อยฮะ โอเค เนี่ย ก็เรียบร้อยนะ เดี๋ยววิธีการเอออะไรอะ วิธีเขาเรียกว่าวิธีการแบบ เพิ่มช่องหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมมาสอนในคลิปหน้านะ โอเคครับ ขอบคุณครับ